สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง พี ไฟว์ นะครับทุกวันเสาร์ครับเราก็มาเจอกันที่นี่ในช่วงบ่ายโมงตรงนะครับในช่วงที่คุณผู้ชมนั้นกำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับเรื่องราวในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุบ้านการเมืองเรื่องราวของภัยพิบัติต่างๆนะครับแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็เกี่ยวกับเรื่องราวของพลุระเบิดนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวกับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ครับก็ยังไงก็ขอให้คลี่คลายผ่านไปกับเรื่องราวของความทุกโศกให้เร็ววันที่สุด สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาพูดคุยในเรื่องราวของ คนที่มีหัวใจจิตอาสาครับการทำงานจิตอาสานั้นต้องอาศัยความเสียสละอย่างมากความเสียสละนั้นต้องเริ่มมาจากพื้นฐานของการให้การให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนก็เหมือนกับพ่อแม่แหละครับที่ให้ลูกให้บุตรหลานของตัวเองนั้นโดยที่หวังอย่างเดียวครับว่าอยากจะให้เขามีคุณภาพในสังคมและก็เป็นคนดีในสังคมนะครับวันนี้ผมมีศิลปินแนวเพื่อชีวิตครับที่มีหัวใจจิตอาสาที่จะมาพูดคุยกับเราครับว่าเขาได้ทำงานในเรื่องของการเสียสละลงไปในพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมานะฮะช่วงน้ำท่วมหรือภัยพิบัติหลายๆพื้นที่ครับที่เขารวมกลุ่มก้อนในเพื่อนๆของเขาและออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยหัวใจจิตอาสากับวิทย์มหาชนครับสักครู่เดียวครับกลับมาพูดคุยเขาครับ
สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
ผ่านสายลมไปหา อยู่ห่างไกลสุดสายตา ไม่เกินหัวใจเดินทาง อยู่ในเมืองแสงสี ป่าซีเมนต์อ้างว้าง ความจำเป็นกักขัง แค่เพียงร่างกายแรงงาน ไม่เคยขังใจ ติดปีกให้ใจโบยบิน กลับคืนถิ่นฐานบ้านเก่า ที่มองเห็นจันทร์เห็นดาว ส่องใสกว่าในเมืองฟ้า ที่มีตักให้นุนนอนแผ่นดินบิดรมารดา ฝากความคิดถึงคืนมา มาหา เธอ ฝากดวงใจ เงาเงา จากคนไกล คนนี้ จากเมืองใหญ่ไฟสี กลับไป พักพิงเงาแรง มาสู้ต่อ ติดปีกให้ใจโบยบิน กลับคืนถิ่นฐานบ้านเก่า ที่มองเห็นจันทร์เห็นดาว ส่องใส กว่าในเมืองฟ้า ที่มีตักให้นุนนอน แผ่นดิน บิดรมารดา ฝากความคิดถึงคืนมา มาหา เธอ ฝากดวงใจเงาเงา จากคนไกลคนนี้ จากเมืองใหญ่ไฟสี กลับไปพักพิงเงาแรง มาสู้ต่อ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่ต้องต่อสู้กับชีวิตและความวุ่นวนในเมือง ครับก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับนวิทย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณคุณผู้ชมครับนี่คือศิลปินที่จะมาพูดคุยกับเราครับ วิทย์มหาชนนะฮะเดี๋ยวนะ
ครับผม
เดี๋ยวขยับนิดหนึ่งนะฮะขยับนิดหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวจากนี้ไปครับใครที่อยากจะส่งความรู้สึกดีๆนะส่งความรู้สึกดีๆผ่านเรื่องราวของเราผ่านมาได้ที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ครับเดี๋ยวทีมงานขอเก้าอี้สักนิดหนึ่งนะฮะเก้าอี้นะครับ ใครที่อยากจะส่งเรื่องราวนะครับนวิทย์หายไปไหนมาฮะช่วงนี้ไป
ก็ช่วงนี้ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมงานที่
ครับ
จะทำบางอย่างให้กับบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองนะครับ
อ๋อที่จังหวัด
ยโสธร
โอ้เมื่อวานนี้ก็เจอผู้หลักผู้ใหญ่ของยโสธร
นะครับ ครับ
ท่านหนึ่งนะฮะท่านดรพีรพันธ์ภาลุสุขนะฮะก็
ครับผม
ใครที่เป็นแฟนคลับของนวิทย์นะฮะก็คงจะหายคิดถึงหลายผลงานเพลงแต่งเองส่วนใหญ่ทั้งหมดเลย
ส่วนส่วนมากก็แต่งเอง
นะฮะเพลงเมื่อสักครู่
เมื่อสักครู่นี้เป็นเพื่อนเขียนให้นะครับคุณวสุวสุห้าวหาญ
วสุ ห้าวหาญนะฮะคนนี้ก็มีผลงาน
ครับ ครับผม
บทเพลงหลายบทเพลงที่โด่งดังนะครับฝากใจไปหา
ฝากใจไปหา
แล้วก็เพลงแรกส่วนตัวนี้ผมชอบชอบมากเพลงแรก
นายหนังเจ้าน้ำตา
นะฮะมันสะท้อนเรื่องราวของ
ตอนนั้นเขียน ของความเป็นปักใต้นะครับผ่านมุมมองคนอีสานที่เขียนเพลงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือเพลงนี้ผมผมไปที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
ไปเห็นคนชักหนังตะลุงในร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ
ครับ
เขาเล่นเขาชักหนังแล้วก็
ครับ
เราดูแล้วมันมันลงตัวทุกอย่างแล้วก็เห็นคนดูอินกับการที่เขาเล่น
อืม ครับ
เล่นหนังตะลุงชักหนังตะลุงนะครับพากย์หนังตะลุง
อืม ครับ
ก็เลยเอาเอาเรื่องราวของคนชักหนังตะลุงมาเขียนเป็นเพลง
อืม ครับก็สะท้อน
ก็คือชื่อเพลงว่านายหนังเจ้าน้ำตา
อ๋อนะฮะเพลงนี้ถ้าใครฟังแล้วจินตนาการไปกับบทเพลงเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่ามันมันสะท้อนเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่มีอาชีพสุจริตนะแล้วก็เป็นใน
อาชีพ ครับ นายหนังครับ
ในหนังเล่ไปตามจุดต่างๆแล้วไปปิ๊งหญิงสาว
ครับผม ก็
ประมาณเทือกนั้น
ช่วงนั้นคือมีแฟนมีแฟนอยู่ที่ปากใต้ด้วยกันพอแฟนมามามาเรียนที่กรุงเทพ
อืม ครับ
ก็ ห่างหายแล้วก็ด้วยระยะทางบวกกับหัวใจที่แปรเปลี่ยน
อืม ครับ
ก็ทำให้หญิงสาวคนนั้นทิ้งนายหนังคนนี้ไป
นั่นเลยนะฮะ
จากที่เคยชักหนังสนุกตลกได้เฮฮาก็
ครับ แหม
มันชักทีไรมันกร่อย
ฮะ
แต่พอชักหนังเศร้าเรื่องราวความเศร้าของหนังทีไรมันมันใช่ทุกครั้ง
มันเป็นการสะท้อนเรื่องราวจริงๆของสังคมนะฮะหลายคนก็อยู่ในภาวะแบบนี้นะครับยังไงก็
ครับผมประมาณนั้น ครับ
ให้กำลังใจนะครับใครที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะครับตอนนี้
ครับผม
นวิทย์เป็นหวัดนิดหนึ่งก็ฮะ
ก็ช่วงนี้ก็เมื่อคืนก็มีงานดึกนะครับมีงานดึกติดต่อกันมาสาม
อ๋อครับ
สามวัน
ครับนี่ผมมีตัวนี้ฮะเดี๋ยวนะครับพิมเสนน้ำนะฮะเพราะว่าศิลปินของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนอนดึกกันฮะนอนดึกเพราะเรื่องจากว่างานในช่วงกลางคืนส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคกลางคืนนะอยู่ภาคกลางคืนนะแล้วช่วงเช้าๆเนี่ยเสียงจะหายเลย
โอ้โหนะครับ ครับผม กลางคืนครับ เช้าๆนี่มาแต่ตัวนะครับ เสียงไม่มา
มาในตัวเสียงไม่มา <laughs> ต้องบ่ายๆฮะถึงจะดีนะครับ
ครับบ่ายๆเย็นๆ
ผลงานที่ผ่านมาหลายอัลบั้มหลายชุดนะครับของนวิทย์เองเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่
อาสยาม
อาสยามนะฮะ
และก่อนหน้าที่อยู่อาสยาม
ครับ
ก็จริงๆแล้ว เมื่อปี สี่สิบ ที่ผมเริ่มทำอัลบั้มเป็นวงมหาชนเนี่ย ผมจะมีรวมตัวกันสามคน
ครับ
ก็จะมีผม มีคุณเอ และคุณหม่ำ
อืม ครับ
หม่ำมหาชนโยสมพรเนี่ยเรา
ก็ก็ยังเจอกันอยู่
ก็ยังทำงานด้วยกัน เมื่อคืนก็ไปเล่นด้วยกันมาอยู่นะครับไป
ครับ ครับ
พอเสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ย ก็คือหมายความว่า มันมีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมทำในชุดแรกคือเพลงคำพูนบุญทวี
อ๋อ
ก็คือเป็นนักเขียนซีไรต์เป็นแรงบันดาลใจอีกคนหนึ่งของผมซึ่งแล้วก็เป็นคนที่
ครับ
เป็นคนยโสธรบ้านผมด้วยนะครับ
ครับทราบว่าท่านเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้วครับแล้วก็เป็นนักเขียนซีไรต์คนแรก
นะฮะนะฮะ ครับอ๋อ
แล้วก็ลุงคำพูนนี่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยหลายอย่าง
ครับ
คือเป็นนักเขียนซีไรต์คนแรกของประเทศไทย
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องเขียนลุงคำพูนคือเรื่องลูกอีสานเนี่ย
ครับ
สร้างเป็นหนังภาคอีสานเรื่องแรก
อ๋อฮะ
แล้วก็เป็นหนังสือที่ได้แปลเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษเยอะแยะมาก
ฮะ ครับเนี่ยฮะคือ
ครับ
นี่คือรากเหง้านะฮะของคนที่สะสมประสบการณ์นะฮะและอาจารย์คำพูนนะฮะ
ครับก็ผมก็เลยวันนี้ก็เลย นั่งคุยกันกับพี่ๆน้องๆในกลุ่มใช้ชื่อกลุ่มว่าลูกอีสานหลานที่ราบสูง
อืม อ๋อฮะ
นะครับว่าเราจะทำอะไรเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง ผมก็
ครับ
มานึกถึงคนคนหนึ่งก็คือลุงคำพูน
ครับ
ผมก็เลยเตรียมจัดงาน ลูกอีสานตำนานซีไลท์
ครับ
ที่จังหวัดยโสธร
อ๋อเร็วๆนี้
ครับเร็วๆนี้คงจะช่วง
นะฮะ
ช่วงกลางปี
กลางปีนะฮะก็ยังไงก็ติดตามนะคุณผู้ชมครับหลายคนที่เป็นคอลัมน์
ครับผม ครับ
เป็นคนที่ติดตามคอลัมนิสต์นะฮะลุงคำพูนเนี่ยก็ถือว่าเป็นปูชนีนะฮะของทางด้านวรรณกรรมนะครับและผลงานของท่านเนี่ยเกิดจากการร้อยเรียงเกิดจากการเฝ้าสังเกตนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตนะฮะการใช้ชีวิตแล้วสะท้อนออกมาถึงแม้ว่าท่านจะ
ครับ
เรียนไม่มากนักนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ด้วยที่เป็นนักจินตนาการงานงานงานที่เกิดจากจินตนาการและมีมูลค่ายิ่งอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นสุดยอดของความคิด
สุดยอดใช่
นะฮะหลายๆคน
และภาษาของลุงคำพูนเป็นภาษาที่ที่ง่าย
ครับ ครับ
ฟังและเข้าใจเลยแล้วก็ฟังและเห็นภาพตาม
อืม ครับ
นะครับภาษาเขียนของของลุง
คือสะท้อนมุมมองของของมนุษย์ผู้คนและก็เรื่องราวในสังคม
ใช่ครับและสะท้อนได้เป็นมุมมองที่
นะครับ
ที่คม
อืม
ที่คมอย่าง เรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยผมเคยอ่านเรื่องซีเดอย่ำเยอรมันอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าหลายๆเรื่องที่ลุงเขียนเนี่ย
อืม
มันจะมีคำพูดอย่างที่บอกว่ามานั่งซดน้ำแกงหน่อไม้ที่หน้าหัวลำโพง
ฮะ
มีควันบุหรี่พ่นผุยผุยออกมาซึ่งภาษาของลุงคำพูนมันเป็นภาษาอีก
มัน จินตนาการได้เลย
ครับเป็นภาษาหนึ่งว่า
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยบนรถเมล์ยังไม่ห้ามสูบบุหรี่ที่ไหนก็ยังไม่ห้ามสูบบุหรี่คนนั่งกินแกงหน่อไม้หน้า
ครับ อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นภาพ
อืม
คือภาษาของลุง
เกิดเกิดอารมณ์ร่วม
ครับเห็นภาพ
นะฮะนะก็พวกเรานะฮะก็ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าการอ่านหนังสือทุกชนิดทุกประเภทนั้นให้ความรู้ในมุมแง่ต่างๆก็ตามครับก็อย่าลืมนะฮะวรรณกรรมของคนไทยก็ช่วยกันสนับสนุนสักนิดหนึ่งนะฮะอย่ามัวแต่ไปหลงแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะนะ
ครับก็คงจะได้สืบสานกันต่อไปกับ
นะฮะ ครับ
กับเรื่องราวของลูกอีสานของลุงกำพูนก็คงจะได้ได้ได้ร่วมกลุ่มกัน
ครับ อืม
ทำตรงนี้เพื่อเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน
ครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ย ตัวนวิทย์เองนะฮะคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องราวของความกตัญญูการระลึกถึงครูบาอาจารย์เสมอเสมอนะฮะเรามีแม่แบบเรามีไอดอลในในหัวจิตหัวใจของนวิทย์อย่างไรบ้างครับ
ครับ คือไอดอลส่วนหนึ่งเนี่ยมันผมว่ามันมาจากมันมาจาก การที่เราได้เห็นนะครับ
สังคมของเรา
สังคมของผมสังคมความเป็นลูกอีสานเล็กๆในท้องถิ่นชนบทนะครับ
ครับ ครับอืม ครับ
เห็นสังคมที่มันอบอุ่นของ ที่เราเรียกพ่อใหญ่ครูแม่ใหญ่ครู
อ๋อฮะฮะ
นะครับเห็น ได้หลายอย่างแล้วก็ คือแล้วก็วันที่ผมเดินมาในในเมืองใหญ่เนี่ยมาสู้ชีวิตในเมืองใหญ่เนี่ย
ครับ อืม
การศึกษาผมน้อยมาก
ครับ
นะครับถ้ายุคปัจจุบันนี้มอต้นนี่ถือว่าน้อยมาก
ครับ
นะครับแต่ผมโชคดีที่ผมมีพี่ๆน้องๆมีคนที่ให้โอกาสผม
อืม ครับ
นะครับจากวันนั้น ที่มาอยู่กรุงเทพยี่สิบกว่าปี
ครับ
เพื่อนเกือบทุกคนก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็คือยังกลมเกลียว
ยังคบกันอยู่แล้วก็ครับพี่ๆน้องๆหลายๆคนก็ยัง
ครับ
เจอกัน
ก็เรียกความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นสิ่งที่ คงทนและรักษายากนะฮะ
รักษายากผม
นะรักษายาก
อย่างง่ายๆในส่วนหนึ่งที่ผม ที่ผมจะพูดตลอดว่า
ครับ
วันนี้ที่ผมได้เขียนเพลงเลี้ยงตัวเองได้ในแนวภาคใต้ผมจะมีคนคนหนึ่งซึ่งผมไม่เคยลืมเลยคือลุงเชิดชูทอง
ครับ
หัวหน้าค่ายมวยสิงห์มณีไปที่ไหนผมจะพูดที่นั่นว่าค่ายมวยสิงห์มณีเนี่ยทำให้ผมรู้จัก
อ๋อ ครับ
ญาติที่เป็นสายสัมพันธ์ที่เป็นคนใต้
ครับ ก็อยู่แถวๆเนี้ยนะฮะแถวๆทาวน์อินทาวน์ก็ยังมีอยู่นะฮะ
ทาวินทาแล้วก็พี่ฮิปปี้ก็ยังคบกันมา
ครับ
ตระกูลนี้ผมยังไปงานมุทิตาจิตลุงเชิดทุกทุกปีที่นครศรีธรรมราช
อืม ครับ
นะครับ
หลายคนนะคุณผู้ชมครับก็ยังเขาเรียกว่าตั้งงงเหมือนกันนะฮะว่านวิทย์เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักมวยนะฮะนี่จากนักมวยนะฮะแล้วก็ไม่ใช่นักมวยธรรมดาฮะถึงระดับในฝีมือฝีไม้นั้นอยู่ในระดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ก็แต่วาสนาไม่มีนะครับ
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> เป็นเป็นมาลาเรียเป็นไข้ป่ามาลาเรีย
เป็นเป็นเป็นไข้ป่านะครับก็เลยทีแรกเป้าหมายนะอาจจะได้แชมป์โลกนะฮะในอนาคตนะฮะเป้าหมายคือตั้งเป้าไว้
<laughs> ก็ เคยฝันมันเป็นเป็นความฝันของทุกอาชีพครับพี่ว่า
เคยฝัน นะฮะ ครับ
เมื่อมนุษย์เราประกอบอาชีพอะไรก็จะมีความฝันอันสูงสุดก่อน
ครับ ครับ
คือฝันที่สูงสุดเนี่ยเราจะไปถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องกล้าตั้งความฝันออกมา
อืมอืม ครับ
คือสมัยที่ผมชกมวยผมก็จะเอามีรูปสามารถพิยากรุณ
อืมเป็นไอดอล
โอ้โหเขาทรายกาเล็กซี่
อ่าฮะ
มีรูปมวยไทยเผด็จศึกที่นุราชันสมัยผมยังเด็กชอบมากแต่
ไปถึง อ่าฮะฮะ ครับ
ด้วยความฝันมันไปไม่ถึงก็ก็ไม่เป็นไร
ครับ ก็ไม่เป็นไร
เมื่อเรามาทำเพลงเราก็จะมีความฝันอีก
ฮะ
แต่ไปถึงหรือไม่ถึงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่อันดับแรกเราต้องกล้าฝันก่อน
คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะคุณผู้ชมครับ ความเป็นนวิทย์เนี่ยคือถ้าทำอะไรเนี่ยตั้งใจ นะตั้งใจแต่มันจะเจออุปสรรคยังไงก็แล้วแต่ก็ก็พยายามที่จะฟันฝ่ากับมันแต่เนื่องจากว่าความเป็นนักมวยชกมาหลายไฟต์ในช่วง
ครับ พยายามทำ ครับ ก็ประมาณสี่สิบครั้ง
สี่สิบ ครั้งนะฮะบนเวทีผืนผ้าใบแต่เพียงแต่ว่ามาประสบ ปัญหาเรื่องสุขภาพ
ครับมันได้หลายเรื่องเพราะว่าเรื่องเรื่องมวยมันต้องใช้กำลังนะครับใช้การฟิตซ้อมที่สม่ำเสมอทุกวัน
อืม ครับ
นะครับหลายๆอย่างบางครั้ง
อ่าฮะ
ใจเรารักแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายมันอาจจะไม่ไหวเราเป็นมวยที่ประเภทปอดเล็กแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> มีข้อความเยอะเลยนะฮะให้กำลังใจพี่วิทย์ด้วยนะครับจากบอลอ่างทองนะฮะขอบคุณมากมายครับก็ส่งกันมาเยอะๆ
ครับผมขอบคุณครับ
สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า พวกเราก็ยังเป็นห่วงนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะฮะ
มีมีชอบวิทย์หมาชน
ไม่ใช่ฮะมหาชนนะฮะ
มหาชนนะครับ
มหาชนนะฮะร้องเพลงเพราะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
เพลงส่วนใหญ่ของนวิทย์เนี่ยก็ร้องมาจากความรู้สึกเค้นออกมาจากข้างในเลย
ครับคือผมผมคิดงี้ครับพี่รัชดาว่าถ้าผมทำเพลงจะเป็นเพลงใดเพลงหนึ่งที่ผมทำหรือว่าผมเขียนเนี่ย
อืม ครับ
จะดังหรือไม่ดังเนี่ยไม่ใช่จุดมุ่งหมายจริงๆของผม
ครับ
ผมหวังว่าเมื่อคนฟังเพลงผมจบปุ๊บ
อืม
เมื่อเขาได้คิดตามเพลงชีวิตเขาต้องไม่ติดลบ
อ๋อ
ผมคิดอยู่แค่นี้นะครับ
คือคือมันแค่แค่เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาลใจว่าเมื่อสมัยก่อนผมชอบฟังเพลงเพื่อชีวิตฟังเพลง
นะฮะ ครับ
น้าหงาน้าแอดฟังพี่ปูฟังพงเทพฟังทุกคน
อืม
และเพลงที่ผมชอบไม่หลายเพลงเนี่ย
ครับ
นะครับบทการเขียนของพี่วิสาของทุกคนเนี่ย
อืม ครับ
มันฟังแล้วทำให้เรามีกำลังใจ
อ๋อฮะ
ผมก็เลยคิดตลอดว่านี่คือสิ่งที่สูงสุดของการทำงานเพลงคือ
ครับ ครับ
เมื่อผมเขียนเพลงเพลงหนึ่งให้นักร้องคนไหนร้องก็ตามแต่หรือว่าเราร้องเองก็ตามแต่
ครับ ครับ
เมื่อคนได้ฟังเพลงผมเพลงหนึ่งเนี่ย
ครับ
เมื่อเขาได้คิดตามเพลง
อืม
ชีวิตเขาต้องไม่ติดลบ
ครับครับหลายบทเพลงของนวิทย์นะฮะไม่ใช่แค่ตัวเพลงของตัวเองเท่านั้นส่วนตัวผมชอบเพลงอ่าวัคซีนใจ
วัคซีนใจ
อันนี้แต่งเองด้วย
ตอนนี้น้องที่อาสยามครับช่วยกันแต่ง
อีกคนหนึ่ง อาสยามนะครับแล้วก็อ่าอย่างโนโนราโนบา
โนโนราโนบราก็
ของน้องอะไรฮะบิวนั่นก็เป็นปลายปากกาของ
น้องบิว ครับ เขียน ครับผม
นวิทย์นะฮะรวมทั้งนุ้ยสุวีนา
นุ้ยสุวีนาเพลงนี้ภูมิใจมากๆของนุ้ยคือเพลงบัณฑิตกรีดยาง
อ๋อฮะ
คือเพลงนี้ผม ได้เขียนเรื่องราวของ
คนใต้
ของ คนใต้และพ่อแม่ที่ ตัดยางกรีดยางส่งลูกเรียนจนลูกได้เป็นบัณฑิตไม่ได้เป็นมหาบัณฑิตหลายๆคนก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตจาก
อืม ครับ เป็นความปลื้มใจของ
เรี่ยวแรงของพ่อแม่ที่กรีดยางนะครับ
ครับ ความเป็นหนุ่มอีสาน
ครับ
นะฮะแต่รู้สึกว่าจะไปแต่งบทเพลงที่เกี่ยวข้องกับคนใต้ซะส่วนใหญ่ฮะมันยังไงฮะนวิทย์ฮะ
ก็ ก็ชีวิตช่วงหนึ่งก็อย่างที่บอกครับว่าผมมีญาติโดยสายสัมพันธ์ทางภาคใต้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
นะครับมี เพื่อนฝูงพี่น้องทางภาคใต้เยอะนะครับ
ครับ
ก็ได้เรียนรู้ได้ได้ไปได้คลุกคลีแล้วก็
ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
ครับที่นครศรีธรรมราชนี่ได้ไปอยู่ทุ่งสงอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เพื่อนฝูงในกรุงเทพนี่ก็
อ๋อ ครับ
ก็ได้คลุกคลีได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำมาสื่อเป็นบทเพลงแต่ตอนนี้ก็ยังมีมีแนวเพลงภาคอีสานบ้าง
อืม ครับ โอ้ครับ
เริ่มเริ่มทำแล้วก็
ครับ
เพลงใหม่ที่กำลังจะออกก็คือเพลง หนุ่มรามยามแลง
อ๋อฮะเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันต่อไปเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือนวิทย์นะฮะในช่วงแรกครับท่านใดที่เป็นแฟนคลับคิดถึงนะฮะก็คงจะหายคิดถึงพอสมควร
ครับผม
สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า ครับกับ Cover Life Talk กับผมรัชตะสมรทินกรกับแขกพิเศษรับเชิญวันนี้ครับวิทย์มหาชนเดี๋ยวเราพักสักครู่เดียวครับกลับมาว่ากันต่อครับ